10 กิโลกรัม นักมวยทางฝั่งมุมแดงครับปลายฟ้าปอปลื้มยิมน้ำเงินชบาแก้วศิษย์ซ้อกี้ นะครับ ลีลาไหว้ครูสวยงามทั้งคู่นะครับทั้งปลายฟ้าและก็ชบาแก้ว นะครับ ระลึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ นะครับ ขอให้คุ้มครอง
มือน้ำมือน้ำมือน้ำเอา
ขอให้ชกวันนี้ได้รับความปลอดภัยได้รับชัยชนะ นะครับ
มือน้ำมือน้ำ
นักมวยจะสวมใส่มงคลที่ศีรษะนะครับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ได้ทำพิธีปลุกเสกไว้ให้เป็นสิริมงคลกับนักมวย
มือน้ำมือน้ำเอา
จะสวมใส่ไว้ในช่วงระหว่างการไล่รำไหว้ครูมวยครับ
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
และก็จะถอดออกนะครับในเมื่อที่จะเริ่มทำการชก
มือน้ำมือน้ำ
ซึ่งการไล่ลำการต่อสู้โดยมีดนตรีประกอบนี้นะครับนอกจากจะถือว่าเป็นศิลปะแล้ว ยังถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทย นะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาลจนถึงปัจจุบัน
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
นะครับพวกเรารุ่นหลัง นะครับก็พากันอนุรักษ์ นะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยไว้
ยกเลิกอะตาน้อยตาน้อยเขามายกเลิกแล้ว
นะครับนอกจากจะ ทำให้เราได้ห่างไกลกับสิ่งเสพติดแล้วนะครับยัง
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
นะครับเสริมสร้างทักษะกีฬามวยนะครับให้
มือน้ำมือน้ำ
ใช้เป็น ประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงตัวได้อีกทางหนึ่งครับ
มือน้ำไปตีเขาตีท่าบางคน
อาจารย์ครับกติกาคู่นี้ชกยังไง
กูไปเบิ่งอยู่
ห้ายกเหรอ นะครับรับทราบตรงกันนะครับชก5ยกต่อย2พัก2ครับ คู่มวยหญิงชิงแชมป์นะครับนักมวย
มือน้ำมือน้ำมือน้ำ
และก็ทีมวัชโลนวทาตีครับที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการ
จำไม่ได้ว่ามุม กูนี่ ถ้ากับคนจะไป
ติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มอบถ้วยรางวัลพิเศษมาให้ด้วยนะครับสำหรับผู้ชนะวันนี้
ท่านบางคน ฮะ น้ำเงิน นอกบ่
เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์ครับคู่มวยหญิงคู่นี้
บ่นอก ตีกันที่ท่านบางคน
รางวัล เดิมพันทุนการศึกษาเรียนในได้ข้างละ 5,000 บาทนะครับ ข้างนอกก็ตกลงกันเอาเองนะครับ
ที่ท่านบางคน ห้วยเร็วๆเด้ บุญ ฮะ
ก็ถือว่าเป็นคู่มวยหญิงที่ถูกคู่คู่หนึ่งนะครับ นะ ก็ไม่รู้ว่าหนุ่มๆจะแอบเชียร์มุมไหนกันบ้างนะครับเพราะว่า
เอาอยู่อันเรา ฮะ
มุมแดงก็สวย
ว่า
มุมน้ำเงินก็สวยแต่ถ้าใครคิดจะจีบต้อง
ตีผู้หญิงนะ
คิดให้ดีคิดให้หนักนะครับ
นี่นะ นี่นู่นนี่ตีพันเนี่ย
ว่าจะ
เขาสร้างแม่60หรอ ตีรถเนี่ย
ยกที่หนึ่งเริ่มครับ
แบกรถเขาตีเนี่ย
ของ การชิงแชมป์ว่าง แดงปลายฟ้าน้ำเงินชบาแก้วแม่
แต่เมื่อเชียวสอง
ได้แข้งนี้นี่เสียจังหว ล้มเลยไม่เป็นไรครับแต่ยังไม่เสียหายครับเพิ่งเริ่มต้นเอง ปลายฟ้า
มึงบ่ต่อมาต่อกูหรอก ต่อเจ้าเนี่ย
มาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายทีหนึ่งชบาแก้ว
แค่เขา
ปลายฟ้าแข้งขวาแข้งขวา
แค่เขากูโดน เดี๋ยวนั่นจับตี
แข้งขวาทีหนึ่งชบาแก้ว ชบาแก้ววางแข้งขวาไว้
ราคาใด
แข้งซ้ายพับไหล่ทีหนึ่งปลายฟ้า ปลายฟ้าวางแข้งขวา ชิงจังหวะ วงนอกแข้งยาวๆไปขวาทีหนึ่งชบาแก้ว ถีบขวาไว้ปลายฟ้า แข้งขวาปลายฟ้า แข้งซ้ายพับในแข้งซ้ายขึ้นไป ชบาแก้ว แข้งขวาทีหนึ่งปลายฟ้าถีบไว้แข้งขวาคืนมา
แค่เขา
ชบาแก้ว
มวยยังไม่ได้มีอย่างเนี่ยแค่เขาเที่ยวเลยเขา
เปรียบว่าแข้งมาแข้งคืน
เขาแย่บ่เป็นได้
ให้แข้งคืนแข้งละตอนนี้นะครับ แข้งขวาไว้ปลายฟ้า ขยับ
เขาต่อแล้ว
พยายามสร้างจังหวะแข้งขวาไว้ทีหนึ่ง ปลายฟ้า
พอแล้วได้แล้ว
เสียบเข่าซ้ายชบาแก้วเสียบซ้ายทีหนึ่ง เข่าขวาเข่าขวาของปลายฟ้าชบาแก้วเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา จับได้สวยๆก็แทงเข่าสวยๆได้เหมือนกัน ชบาแก้วหมดยกที่หนึ่ง ครับผม ผ่านไปหนึ่งยกครับ
มวยยกแรกเราไปสนใจ
ในกำหนด 5ยกด้วยกัน
มาไผมาเล่นไปเลย
ถือว่าเปิดเกมยกแรกได้สนุกเลยทีเดียวครับคู่นี้
แค่เขา
ปลายฟ้าปอปลื้มยิมครับมุมแดงชบาแก้วศิษย์ซอกี้
จับตีเข้ากับตายเก้ามวยน่ะ
มุมน้ำเงิน เป็นคู่มวยชิงแชมป์ว่างนะครับของ
มวยหาโยมวยสามโยขันสามโย
รุ่นพิกัดน้ำหนัก 50 กิโลกรัมของชมรมมวยเมืองหนองคายครับผม
ตายเก้าอีนี่น่ะ ห่างออกบอกว่าใส่สบาแก้วตัวเดียวว่า
ผ่านไปหนึ่งยกนะครับกำลังพักให้น้ำให้ท่าแก้เกมทางมวยให้นักมวยอยู่นะครับกำลังจะขึ้นสู่ยกที่2ส่วนคู่ต่อไปเป็นคู่ที่7ของรายการเด่นศักดาต่อคชสารยิมวันนี้ขึ้นมุมแดงครับ
เมื่อน้ำเมื่อน้ำเมื่อน้ำ
เจอกับเพชรไทยทัศน์สศิริทาขึ้นมุมน้ำเงิน
เมื่อน้ำเมื่อน้ำ
ส่วนคู่ค้ำเราจัดไว้สมิงหนุ่มมวยไทยแฟมิลี่นะครับในคู่ที่ 8
แต่ที่ต่อ เงินไผเงินมันครับ เอา
ยกที่2ครับเริ่ม แดงปลายฟ้าน้ำเงินชบาแก้ว แข้งขวาชบาแก้ว แข้งขวา ขวาแรกทีหนึ่งปลายฟ้า
วงไหนก็ได้เปรียบ
แลกแข้งขวากัน แข้งซ้ายพับในปลายฟ้า
เปรียบเขาลูกยางแล้วว่าเข้าไปจับ
พยายามจะวางแข้งขวาครับไม่ถึงชบาแก้ว
พอ3-2
ขวาทิ้ง ชบาแก้วเสียบศอกขวาไว้ หมัดขวาวงในเสียบซ้ายปลายฟ้า ขวางไว้ชบาแก้ว
แย่งอ่ะได้เปรียบครับลูกยางว่าเอาแล้วหายใจเลย
แข้งซ้ายพับในปลายฟ้าแข้งขวายังไม่ถึงครับ เสียบมาเข่าหนึ่งเข่าซ้าย ศอกขวา เสียบศอกซ้ายชบาแก้วเสียบขวาคืนไป ปลายฟ้า ฟ้าวางแข้งซ้ายพับในไว้แข้งซ้ายทำงานเรื่อยๆต่อด้วยแข้งขวา แข้งขวาต่อยขวาต่อยขวาทีหนึ่งชบาแก้ว แข้งขวา เสียบศอกขวา เสียหลักไปนิดนึงครับปลายฟ้าแต่ยังไม่เสียหาย แข้งซ้าย แข้งซ้ายทีหนึ่งปลายฟ้าแข้งขวาโต้ไว้ชบาแก้ว หมดยกที่สองครับ
ห้องไก่แท้สองร้องไปตัว3-2
ครับ ในกำหนด5ยกนะครับมวยหญิงคู่นี้
3-2
ผ่านไป2ยกแล้วกำลังจะขึ้นสู่ยกที่3
อันใด โอ้ก็เสมอแล้วมันตัวสิเอาเมื่อใด
จบจากคู่นี้ไปดูเดชศักดาแฟนพุทธสารยิมครับต่อยเพชรไพรพัฒน์สศิริภา นะครับและตามด้วยคู่ของสมิงหนุ่มมวยไทยแฟมิลี่ใส่กับยอดเหล็กเพชรเคบุ๋มไก่สดนะครับใน2คู่ข้างหน้าต่อไป
มาลุง ได้ยาคู่ละ
บนเวที2ยกผ่านไปนะครับกำลังจะขึ้นสู่ยกที่3
โอ้บังงอก
2ยกผ่านไปก็ ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับเกมสุดท้ายแล้ว บทสรุปบนผืนผ้าใบแล้วใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
เขาต่อหาซีอยู่ เสื้อ ที่นั่งกับถอดที่เก่า
แต่ว่าเดียวว่าถูกเขาทั้งเตะดู
แพ้น้ำเงินมาแล้ว
มันพอมันกัน
เมื่อน้ำเมา
ขยันเตะ
400บ่ได้บ่80
แต่ตอนนี้มันยังเห็นเขามันง้อนะแต่ว่า รอมึงอีกวัน ถ้ามันเข่าให้ถ้ามันเตะดูๆเนี่ยชนะเนี่ย มันสาบล้มเลย ขยันกินเลยสาบล้ม
ฮะ เปิดหน้าก่อนบ่เห็นหน้า
ยกที่3ครับ
เปิดหน้าแน่
แดงปลายฟ้าน้ำเงินชบาแก้ว
เตะดูๆเนี่ย เดินไปเตะเอา
ขวาทีนึงชบาแก้วไม่ถึง ติดซ้ายสลับขวาของปลายฟ้า ขวาทีนึง เสียบซ้ายได้ คืนมาเสียบซ้ายชบาแก้ว
ใส่มาแดง
แดงเดินเตะเลย
เมื่อน้ำเดียวเอา
มา
เมื่อน้ำเมื่อน้ำเนี่ย
แข้งขวาไม่ถึง
เมื่อน้ำเมื่อน้ำเมื่อน้ำ เมื่อน้ำเนี่ย
แพ้มันแชมป์ประจำอยู่แล้ว
แข้งขวา ปลายฟ้า แข้งขวาทีนึงต่อยขวาได้
เตะเตะเตะ
ต่อยขวาทีนึงชบาแก้ว
เฮ้ยมาได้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  เฮ้ยมาได้มาได้มาได้
ต่อยขวาได้ทีนึง
เฮ้ย
เมื่อน้ำเนี่ยเมื่อน้ำเนี่ย
แข้งขวาไว้ปลายฟ้า
เอามาแดงไงมาแดงมาแดงเอาเหรียญห้อง เฮ้ยมาแดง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  แดงเดินแดงเดินมันบอกมันเดินนะ เดินเตะเอาไม่ต้องถอย
ขวาทำงานไปเรื่อยปลายฟ้า
บอกเดินไม่ต้องถอย
แข้งขวาทีนึง ขวาไม่ไปชบาแก้ว ชบาแก้ว วาง
มาเงินมาเงินมาเงิน
ได้ไปได้ดีไหมแดงชบาแก้ว
เดินมันไปถอยไป
จะจับขวาได้หรือไม่
พอก่อน
ปลายฟ้า
มาเงิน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 
ออกมาเดินหน้า ในเกมของตัวเอง
แดงต้องเดินแดงเดินชนะมวยอ่ะ
ช้าหรือเปล่าคิดช้าหรือเปล่าแข้งขวา
เดิน โอ้แดงว่าเดินมวยแม่
คิดอะไรอยู่แข้งขวาทีนึงปลายฟ้า
เดินเตะชนะเลย
แข้งขวาได้
ถ้าแดงเดินชนะเลยนะเนี่ยมันไปถอย
ขวาทำงานไปเรื่อยถูกบิดหนักตลอดเลยแดง
เตะไปเรื่อยไม่ต้องจับได้อ่ะ
ต่อยขวาทีนึงชบาแก้ว
น้ำเงินไปแล้วมันน่าจะเดินว่ะ เอ้ย
ยกที่ 3
เดินเตะบอลบอล บอกมันเดินเตะชนะเลยมวยอ่ะ มาเงินมาเงินมาเงิน
งอกงอก
มาเงิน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 
มาน้ำมาน้ำมาน้ำ
คู่เจ็ดเดชศักดา
เดิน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 
พร้อมไปเลยนะครับต่อจากคู่นี้ แล้วก็สมิงหนุ่มกับยอดเหล็กเพชรด้วย
เตะยาวก็มาจับแทงเลยบอกลูกน้องเลย เตะยาววางยาวมาก็จับแทงก็เขี่ยประคบ
มาน้ำมาน้ำมาน้ำ มาน้ำเงินมาน้ำเงิน มาน้ำมาน้ำมาน้ำ งอกงอกงอก เดินเลย
มันยางกับมันเตะไกล บอกมันเตะไกลแล้วมันเตะไกลพูด3-2 3-2
ต่อ2 ต่อ2
ก็สู้กันมา3ยกแล้วนะครับยกต่อไปก็จะเป็นยกที่4นะครับว่ากันว่ายกที่4นี้ยกสำคัญยกทำคะแนนว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าใครได้ยก4แล้วยก5ก็จะได้ชกสบายหน่อยเอามาดูกันนะครับ นะฮะใครจะทำได้ดีกว่ากันในยกที่4นี้
ไปร้อง3-2 600 บอกให้มันเดินเตะไกลๆเพราะมันเตะเพราะมันเดินเตะไกลๆอะไร มันเตะไกลพูด
เดินเดิน ยังเลยยังเลยยังเลย
ชุดหนึ่ง
เดินเลยเดินเลย ยางจับคอเลยจับคอยางก่อนดิ ยางไป ยางเลย ยางเลยยางเลย ยางเลยยางเลย
ขวาของปลายฟ้า ขวาตัวมาชบาแก้ว ต่อยขวาทีนึง
ยางจับปีเขา ยางจับปีเขาเลย
ออกไปเรื่อยปลายฟ้า ขวาชบาแก้ว
เนี่ยจังหวะสองมาเตะมวยแม่
ขวาทีนึงปลายฟ้า
เนี่ยจังหวะสองเป็นตาเตะเป็นตาเตะเนาะ
ขวาชบาแก้ว ขวาไว้ชบาแก้ว แข้งซ้าย ซ้ายต่อด้วยแข้งขวา สอดแข้งเข้าหาถีบซ้ายไปทีนึง ถีบซ้ายไว้ชบาแก้วหมดยกที่สี่
ต่อหาต่อหา น้ำมันต่อหาเด้น้ำมันต่อหาเด้ น้ำมันต่อหาเดียว ต่อหาต่อหาต่อหาเอา น้ำต่อหาน้ำต่อหาเอา
มาแปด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 
ต่อสิบเอาต่อสิบน้ำต่อสิบ สิบสิบ สิบสิบสิบ น้ำตัวสิบเอา น้ำตัวสิบน้ำตัวสิบเอา น้ำตัวสิบน้ำตัวสิบ
ใครมันเดิน ใครมันเดินเลยเนี่ยน้ำเงิน
มันย่านใจซื่อแล้ว มันเคยแพ้เนาะ เอากะตีกระทาดมาควนมือนั่นเด้ อีนี่แพ้ตีทาดมาควนแพ้อีนี่เด้มือนั่นน่ะเจ้าคือไปอยู่ อีนี่แพ้มือนั่นน่ะสามยกน่ะ
เดี๋ยวกับตัวมากเขามาให้คนยังใช่เยอะโอ้ย
โอ้ยเขาเล่นเอาหลายก็ตัวขั้นเขา
มาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับยกสุดท้าย ของคู่ชิงแชมป์มวยหญิง รุ่นพิกัดน้ำหนัก50 กิโลกรัมครับ ยกสุดท้ายครับ คำตอบรออยู่ แข้งมาต่อยขวาต่อยขวาแล้วมา วงในเสียบศอกซ้ายเสียบศอกขวาเสียบศอกซ้าย เสียบศอกขวา
ชบาแก้ว มา ชบาแก้ว
มันนี่บ่แพ้จังไดแพ้มื้อนั้นเจ้าก็จำบ่ได้
ชบาแก้วเสียบกับซ้ายชบาแก้วเสียบกับขวาปลายฟ้าพยายามเฉียงเหมือนกันชบาแก้วเสียบกับซ้ายตกมาเสียบกับซ้าย แข้งขวาไว้แข้งซ้ายสลับทีนึงแข้งขวาไว้ชบาแก้ว พยายามต่อยสวนเหมือนกันปลายฟ้า ขวาแข้งซ้าย แข้งขวาทีนึงชบาแก้ว เสียบมา เสียบขวากดลงมาสอกศอก เสียบเข่าซ้ายชบาแก้ว ชบาแก้วเสียบเข่าขวา ต้องรีบถอดหัวออกไป ปลายฟ้า แข้งซ้ายไว้ เสียบเข่าซ้ายชบาแก้ว ชบาแก้วว่าไง ปลายฟ้า มาแข้งซ้าย ต่อยขวาสกัดเอาไว้ โอเคจบแล้วครับกับยกของ
นี่ นี่นี่
เป็นภาพที่สวยงามและไม่มีนะกฎกติกา
นี่นี่นี่ต่อ 10 เนี่ย ต่อ 10เนี่ย
ครับเป็นอย่างที่ดีครับบางทีคู่ต่อสู้
ต่อ 10 เนี่ย เฮ้ย
พี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ
ต่อ10ต่อ10ต่อ10เนี่ย ว่าต้องเสมอต่อ10นึง เรามาจากแสนด้วย โอ้ย จูเจ้าเสื่องสู่หอยไม่ได้พูดเดียวหรอกให้เศร้าคน เอาเรื่องจริงต่อ10นึงเนี่ยนึงต่อ10นึง เรามาจากแสนด้วยเนี่ย
เออน้ำเงินลงไปแล้วน้ำเงินลงไปแล้ว
เฮ้ย ให้เสื่องรวด ต่อ10นึงเรามาจากแสนด้วยขันคนไม่มีใจเนี่ย
แสนเดียวแสนเดียวนะ
โอ้ย
บ่เกินแสนนะ
พวกกันมาเล่นด้วยคอยบ่นะซุปเล่นนี่จ้ะ โอ้ย